Here we go, yo. Here we go, yo. So what, so what, so what's the scenario? Here we go, yo. Here we go, yo. So what, so what, so what's the scenario?
Save One Market Hiphop Save the Kid AKA D13 เว้ย Yo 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 อ๋อ Yo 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 skill มึงยังไม่จัดพอ มึงควรเต็มหน้าไว้รอหมัดสู้กับมึงกูใช้แค่หมัดพอแต่กูว่าหน้ามึงก็ไม่พอหมัดเจอกูฟันมึงคงพินาศแรปกูเป็นพิฆาตมาเจองูเราโดนพิษขาดเจอกูไม่ต้องคิดมากก็ไปฝึกมาใหม่แรปยังไง ไม่ให้ beat ตามอยังให้จบงานนี้ระวังจะโดนกูตามถีบคิดคำที่สดใหม่ผสมลงในทุก beat rhyme จบมึงในบาร์นี้ก็ไม่โดนกูตบจนกรามฉีกตอนกูขยาย flip ทำมึงชิบหายเพราะมึงกระหายฤทธิ์กูทำมึงพิษหายเพราะว่ากูมีหลายฤทธิ์ความปากที่มึงมีกูจับตะปูแล้วก็ตีตึงมึงควรฝึกมันจึงดีเพราะรอบต่อไปคงไม่มีมึงมึงควรย้อนมองและอย่ามามองค้อนกูทุบมึงด้วยค้อนทอนจะกับกูมึงควรมองย้อนกูเหมือนหนามคมมาฟาดฟันในสงครามกูต่อยมึงทั้งสามคนพังกับตัวเหี้ยที่มันลงตามกูจับมึงลากโชว์และบอกมึงอย่ามันโนมากตัวกูยังคงมาก flow ไว้เจอกันต่อ ที่โคราชไอ้สัตว์ สันติ
Here we go, yo. Here we go, yo. So what, so what, so what's the scenario? Here we go, yo. Here we go, yo. So what, so what, so what's the scenario?